ครับวันนี้เราจะ พาลุยสวนนะครับ สวนหลังบ้าน จะพาไปเก็บใบย่านางเพื่อทำน้ำย่านางขายนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็จะรกๆหน่อย ไม่มีเวลาถางหญ้าเลย ยิ่งฝนตกยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยหญ้าขึ้นรกแล้วครับ จากที่ทำสะอาดตาดูรกหมดละ นะครับ เราจะไปหาใบย่านางกันนะครับ ที่เห็นนี่คือ เครือใบย่านางครับนี่ใบย่านาง บางคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับ ไม่เคยเห็นใบมันนะครับ นี่คือใบย่านางนะครับ ดูสังเกตดีๆนะครับ ข้างๆใบย่านางมันอาจจะมีเครือ ตดหมาใบตดหมาอยู่ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูความแตกต่างกัน นะครับ อันนี้ เครือตดหมาใบตดหมาเขาจะเรียวๆยาวๆนะครับ แต่ใบย่านางก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเก็บกันเลยนะครับ เราเน้นเก็บยอดใบใหญ่ๆอย่างนี้ครับเก็บได้หมดเลยนะครับ อันนี้อ่อนก็ไว้ก่อนก็ได้นะครับ หรือใครจะเก็บ เอาไปปั่นก็ได้นะครับ เอาทำเป็นน้ำ ใบย่านางก็ได้นะครับ ถ้าอยากให้สีสวยเข้มก็จะเอาใบเข้มๆหน่อยอย่างนี้นะครับ ก็จะใบประมาณนี้นะครับ เราจะไปปั่นนะครับ โอเค ตอนนี้เก็บในช่วงที่ฝนตกเลย อ่ะโอเคครับ เก็บได้ก็ พอประมาณแล้วล่ะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา ใบยะนางนะครับ ไปล้าง ทำความสะอาดก่อนที่จะเอาไปปั่นแล้วกันนะครับโอเคครับขอเดินออกจากสวนก่อนแล้วกัน เดินยาก โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ล้างใบยะนางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้น้ำเตรียมพร้อมแล้ว หลังจากนี้เราก็จะทำการเอาใบยะนางครับ ใส่เครื่องปั่นไปเลยนะครับ โอเค ใส่เลยครับ หยิบไปเลยครับ ใส่ไปเลยถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะใช้วิธี มาตำมาบดนะครับ สมัยนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับ ใส่เครื่องปั่นลงไปนะครับแล้วใส่ไปเลยครับ ประมาณนี้ โอเคใส่เสร็จแล้วครับต่อไปเราก็เอาน้ำครับ ใส่เข้าไปนะครับ เปิดฝาแป๊บหนึ่ง ครับเทน้ำเข้าไป อีกขวดครับ ไป โอเคนะครับ ปิดฝา เดี๋ยวเรามาปั่นกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ปั่นได้พอประมาณละได้แล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะครับเราจะนำ ตัวน้ำเนี่ยไปกรองครับเอาเศษตะกอนเอาเศษใบออกก่อนนะครับเอาแต่น้ำอย่างเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเอาไปกรองกัน หลังจากที่เรากรองเสร็จแล้วครับเราจะเอามากรอกใส่ขวดแล้วกันนะครับ เลย โอเคนะครับ น้ำยานางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปั่นสีสวยงามมากครับสีของน้ำยานางครับจะแตกต่างกันก็อยู่ที่ใบที่เราเอามาทำนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สรรพคุณของน้ำยานางครับมากมายนะครับช่วย ขจัดสารพิษออกจากเม็ดเลือดนะครับแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานของร่างกายให้แข็งแรงขึ้นและอีกมากมายนะครับ อันนี้เราไปค้นหาเพิ่มเติมแล้วกันนะครับส่วน เราสามารถ นำมาปรุงอาหารได้นะครับ ก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นซุปหน่อไม้แกงอ่อมหรือว่าแกงชนิดอื่นมากมายนะครับ โอเคเราก็ได้ละ2ขวดนี้นะครับยังไงก็ ลองเอาไปทำดูแล้วกันนะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับไงก็ฝาก กดติดตามนะครับไม่ว่าจะช่องทาง YouTube นะครับ Facebook หรือว่า TikTok ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ